สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม XOBAZJr นะครับ วันนี้อยู่เกม DURANGO ครับผมนะหลายคนอาจจะงงว่า เฮ้ยพี่มันเปิดแล้วเหรอเกม DURANGO ไม่ใช่นะ คืออันนี้เป็นเกม DURANGO เวอร์ชันที่ปิด ตัวไปแล้วนะครับ แต่ผมยังสามารถโหลดมาลองเล่นได้ แต่ว่า คือมันก็เล่นได้แค่นี้แหละเดี๋ยวลองเล่นดูก่อนแล้วกันนะครับ คือผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นนะว่ามันไปสุดได้แค่ไหนนะครับ แต่เห็นเขาบอกว่าก็เล่นได้แค่ เขาเรียกนะ คือเนี่ยพวก tutorial เนี่ยพอเล่น tutorial เสร็จก็เล่นไม่ได้แล้วนะครับ คือแบบ มันก็จะเด้งออกจากเกมนะ หรือไม่ก็เข้าเกมไม่ได้นะครับ แต่ใน trailer ไม่ใช่ใน trailer พูดผิด แต่ว่าใน training เนี่ยนะครับผมนะที่แบบว่าเป็นโหมดฝึกสอนแบบเนี้ย คือเราก็ยังสามารถเข้ามาเล่นได้นะ แบบสำหรับคนที่อยากจะ ลองมาเดินเล่นหรือบังคับดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ให้เราค้นหา ที่รองคอนะฮะเก็บที่รองคอให้น้องเข้าไป ขอบคุณมากเลย หนูรู้ว่ามันไม่ได้มีอะไรแต่แม่เขาให้หนูมา <laughs> แม่บอกหนูว่าถ้ามีคนช่วยหนูเนี่ยหนูก็ควรจะช่วยกลับนะ งั้นหนูยกนี้ให้พี่เลยละกัน เป็นหนังสือไดโนเสาร์นะครับ ขอบคุณมากเลย โอเคครับ ผมก็ไม่เคย คือไม่ใช่ไม่เคยพูดผิด ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ คิดถึงมากเลยอะ คือมันจะไม่ได้เล่นนานได้ไงเกมมันปิดตัวไปแล้วเนาะ อันนี้ผมก็สรรหาโหลดมาเล่นนะครับ คือหลายคนอาจจะแบบเอ้ยพี่สอนโหลดหน่อย เอาจริงผมไม่ต้องสอนหรอกท่านผู้ชมอะท่านผู้ชมไม่ต้องไปหาเล่นก็ได้นะ คือเกมมันปิดตัวไปแล้วนะ แล้วมันเล่นไม่ได้ครับผมนะ มันเล่นได้แค่เทรนเนอร์ เอ้ย training โอ้ยผมพูดผิดกี่ครั้งแล้วเนี่ย โอ้ยตายตาย พูดผิดหลายรอบมาก นะครับ โอเคเราไม่หาเรื่องแล้วขี้เกียจ นะครับ เพราะว่ามันจะยาวนะ คลิปมันจะยาวไป โอ้ เข้ามาในถ้ำแล้ว ตอนนี้ เข้ามาในอุโมงค์แล้ว อุ้ย ไฟแตกครับผมนะตอนนี้ โอ้โห ทุกคนงงอะ เฮ้ย อะไรกันนี่นะครับ อันเนี้ยน่าจะเป็นแบบว่า ทะลุมาอีกโลกหนึ่งแล้วนะครับ โลกที่มีไดโนเสาร์นะ นะครับ เราก็กลับไปนั่งนะ คือเขาก็ประกาศบอกว่าให้กลับไปนั่งนะครับ แล้วก็ตอนนี้มันก็บอกให้เราไปหาเด็กก่อน เฮ้ย สภาพทำไม มันเหมือนกับว่า เหมือน อายุของรถไฟมัน เยอะแบบเขาเรียกอะไรอะเหมือนไม่ได้มีคนดูแลมานานมากทั้งๆที่ก็ เมื่อกี้เพิ่งจะเดินมา แล้วมันยังปกติอยู่เลยนะเอ้ย อะไรวะเนี่ย หญ้า ต้นไม้เต็มเลย นี่กู โอ้นี่อีโช ได้ยินฉันไหม ตอบกลับฉันที มีคนโจมตี เราถูกโจมตีช่วยด้วย ครับเราไปช่วยก่อนเราไปช่วย ชึบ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 ไม่ต้องย่องไปแล้ววิ่งเลยขนาดเนี้ย อ๋อหยิบขวานก่อนเอาหยิบแอกก่อน โอเคครับ ปั๊บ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 หยิบนานด้วยแค่ไป ยังไงครับยังไงฮะ มีอะไร โอ้ไม่นะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่เราต้องจัดการและแก้แค้นไอ้หนุ่มเมื่อกี้ เราสามารถกิ้งได้ด้วยนะ โอ้ ฟันดูฟึบ โอ้โหเป็นไงล่ะมึง น่าสั่นไปดี อันนี้ก็เป็นไดโนเสาร์นะครับว้าย อุ้ย โอ้โห ยักษ์มาตัวเป้งมา โอ้ยตัวเป้งมาตัวเป้งมาโอ้ย โอ้โหนี่โอ้โหโอ้โหเฉียดเฉียด โอ้โหจะโดนกินอยู่แล้วอ๋อ ดูดิมันจะกิน ลูกตัวเองอ้าวเฮ้ย เดี๋ยวยังพูดไม่จบคำเลยมันจะกินลูกตัวเองไหม มันกินจริงๆว่ะ คือผมจำได้ว่ามันจะกินเนี่ย อันนี้ ข้ามครับ เดินเลิกโลกได้อ้าวเฮ้ยโอ้โหถ้าเลิกโลกได้ขนาดนี้ต้องเข้าไปเล่นได้แล้วปะ ผมจะเลิกโลกแรกเลยแล้วกันนะครับมันดูไม่มีอะไรนะข้าม ชื่อก็ Jesus ไม่ใช่ JS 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 KS นะชื่ออะไรก็ไม่รู้ ลองเข้าเกมดูนะครับ ผมจะไม่ตัดอะไรเลยนะรอดูไปเข้าได้ไหม คือเขาบอกว่าถ้าถึงตรงนี้ก็เข้าไม่ได้แล้วนะ ดูอย่างทรงน่าจะใช่วะ นานมากเลย ผมว่าเข้าไม่ได้แล้วนะ เนี่ย ก็เนี่ยเข้าไม่ได้แล้วนะครับมันเขียนว่า cannot connect นะครับผม ก็ไม่สามารถเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์เกมได้แล้วนะครับเพราะว่าเกมปิดตัวไปแล้วนั่นเองนะ ก็แค่ลองเข้ามาเล่น โหมด training ดูนะครับผมนะปรากฏว่าก็ คิดถึง feeling อ่ะ feeling มันได้นะคิดถึงแบบสมัยก่อนที่เกมเปิดใหม่ๆแบบ โอ้โหคิดถึงมากเลยอ่ะแต่เกมปิดตัวไปแล้วนะครับก็ คง ทำให้หวนคืนกลับมาไม่ได้ อ่ะงั้นวันนี้ก็ไม่มีอะไรละนะครับผมพามาดูเกม DURANGO ในฉบับเวอร์ชัน original นะครับผมนะเพื่อที่จะรอเกม Project DX นะครับผมนะก็ถือว่าเป็นคลิปเรียกน้ำย่อยแล้วกันแต่ว่าคือก็อย่าหวังกับเกม Project DX มากนะอย่างที่ผมบอกนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะหวังแบบอาจจะให้เกมเนี่ยคุณภาพเทียบเท่ากับ DURANGO อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำมาสู้ได้หรือเปล่านะครับคือเขาบอกว่าเป็น inspiration นะครับผมนะเป็นแบบแรงบันดาลใจอ่ะมันไม่ใช่เกมจากค่าย Nexon นะครับผมเข้าใจไหมมันเป็นเกมจากค่าย Net นัดเกม แต่ว่านัดเกมก็มาจากค่าย Nexon เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูก่อนละกันนะครับว่าเกมจะทำมาดีหรือเปล่าแต่ว่าเกมที่เขาเคยทำมาก่อนนะเช่น Project 4เกมใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปจำชื่อไม่ได้ละอะไร Arcane สักอย่างนี่แหละอันนั้นก็ทำดีเหมือนกันนะครับถือว่ากราฟิกสวยงามนะผมคิดว่าเกม Project DX ก็คงจะทำมาดีแหละผมคิดว่าคงไม่ทำมาแย่แบบเหมือนกับที่หลายๆคนคิดกันแต่ว่าก็ไม่แน่นะอาจจะทำมาแย่ก็ได้นะเผลอๆไม่ทำเผลอๆเกมแม่งไม่ทำออกมาด้วยซ้ำเนี่ยอย่าไปหวังมากนะครับผมนะท่านผู้ชมฮะอ่ะงั้นวันนี้ลาไปก่อนละกันนะครับบ๊ายบายครับ